สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ ผมอาจารย์สมบูรณ์ครับ ปัจจุบันก็เป็นข้าราชการบำนาญครับเกษียณมาแล้วเจ็ดปีครับ เกี่ยวกับสุขภาพนะครับของผมก็คือมีโรคประจำตัวติดมาเกือบสามสิบปีนะครับ คือโรคเบาหวานครับ ก็ตรวจกับหมอครั้งแรกนะสองร้อยกว่าเขาก็ให้ยามากิน กินมาเรื่อยๆกินยาหมอ เป็นเบาหวานนี่ครับนานไปนานไปนะโรคอื่นเข้ามาเพิ่มยาก็กินเพิ่มมีโรคตั้งหลายโรคในตัวก็คือความดันโรคหัวใจโรคไตโรคไขมันรวมทั้งเบาหวานด้วยสี่ห้าโรคเป็นชุดของมันเลยครับกินยาหมอก็กินเพิ่มมาเรื่อยๆวันหนึ่งเกือบยี่สิบเม็ดเช้าสิบสี่ตอนเย็นก็หกเม็ดแล้วก็ไตเริ่มเสื่อมอยู่ในระดับห้าแล้วค่าไตเหลือ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นอกจากกินยาแล้วมันก็เอาไม่ค่อยอยู่ก็ได้ฉีดอินซูลินเพิ่มลงไปอีกวันละตอนเช้าสามสิบยูนิตตอนเย็นยี่สิบยูนิตสุดท้ายเนี่ยหมอจะให้ฟอกไตนะครับแต่ว่าดีใจที่ได้ตัวนี้มาครับ Breezy ที่แฟนหาเจอมาครับเดี๋ยวเดี๋ยวถามแฟนว่าได้มายังไงนะครับ
ตอนนี้ดิฉันก็เห็นโฆษณาของดรจริยาออกช่องเจ็ดสีอะค่ะ ก็เลยทักเข้าไปก็สั่งซื้อมาให้สามีทานนะคะ อยากจะให้เขาลดยาลงบ้าง
ผมก็ได้กินไปสักสัปดาห์ก็รู้สึกมีความรู้สึกว่าอาการอ่อนเพลียอะไรต่างๆที่เคยเป็นบ้างหายไปไหนมันมันดีขึ้นหายขึ้นเกี่ยวกับไตที่ที่บอกว่าเหลือ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ หมอจะให้ฟอกผมก็ให้ชะลอไว้ก่อนเพราะว่ามันมันยังพอชะลอได้อยู่มากินตัวนี้มันเริ่มดีขึ้นหลายๆอย่างดีดีขึ้นแล้วหลังจากกินมาได้หนึ่งเดือนเริ่มดีขึ้นเรื่อยฟื้นฟูขึ้นเรื่อยๆได้ตัวนี้ช่วยทำให้สุขภาพดีขึ้นที่กินยาครั้งสุดท้ายก็คือยี่สิบเม็ดต่อวันตอนนี้ก็คือไม่กินเลยยาหมอที่คนเป็นโรคไตจะทราบเองว่ายามันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับกายตับไตอะไรเนี่ยมันก็จะทำให้ให้เราเสื่อมไปด้วยครับ